เลยนะฮะ มะเร็งที่รังไข่ นะครับมีก้อนเนื้อที่ตับ มีความผิดปกติที่เต้านม นะฮะ แล้วก็ยังมีเนื้องอกที่ลิ้นปี่ แล้วก็มีหูดที่ติ่งเนื้ออันนี้ผมพูดถูกหมดเลยใช่ไหมฮะ เป็นหมดเลยเหรอฮะ
ตอนแรกอ่ะ ไปตรวจสุขภาพเพื่อจะทำฌาปนกิจ
ฮะ
ที่จริง
ยังไม่เสียชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ จะไปจะสมัครสมาชิกไง
อ๋อสมัครสมาชิกเลยเหรอฮะ
สมาชิก ค่ะ แล้ว
มีต้องสมัครเป็นสมาชิกด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะแล้วก็จะ
ผมไม่สมัครได้ไหมฮะ
<laughs> แล้วแต่ค่ะ แต่ดิฉันเห็นว่ามัน จะเผื่อให้ลูกเขาได้ทำศพอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยไปสมัคร แล้วเขาบอกว่าต้องตรวจสุขภาพก่อน ก็ไปตรวจ หมอเขาก็ผ่านให้ แต่ว่าแล้วเลยถามหมอว่าทำไมชอบ แบบว่าแน่นหน้าอกอ่ะ
ครับ
ก็ยังนึกว่าเราแก่แล้วมันคงเป็นลมอ่ะ ลมมันขึ้นนะเลย
อ๋อลมมันตีอ่า
ลมมันตีก็กินแต่ยาลมอยู่
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็หมอเขาก็คำให้บอกว่าเป็นตับโตนะ ให้รีบแล้วก็ไล่ให้รีบไป
อ๋อ
ตรวจที่โรงพยาบาล บอกว่าให้ไปรีบไปตรวจใช่นะ
ครับ
ก็ทำก็เฉยอีกก็ไม่ได้ไปตรวจ
อ่า
จนกระทั่งวันหนึ่งมันแน่น คือมันนอนก็ไม่ได้แล้วนอนก็
มันจุกแหละฮะ
ค่ะ มันหายใจไม่ออกอ่ะ
อ่า ครับครับ
ค่ะ ทานอะไรก็ลำบากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตกลง <laughs> เธอก็ทนไม่ไหวแล้วก็เลยไปหาหมอค่ะ
อืม
เป็น ไม่เขาบอกว่าน้ามีน้ำบอกอ้าวเกิดจากอะไร เขาก็ไปซาวคนนี้ไปซาวแล้วก็ไปเข้าไอ้ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ครับ
ไป เอ็กซเรย์แล้วปรากฏว่าเป็นมะเร็งที่รังไข่หมอเขาบอกแค่นั้นน่ะ
อืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับตับเลยนะหมอเขาไม่พูดถึงตับตอนนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็นัด จากเดือนพฤศจิกาทันจนเดือนเมษาปี49แล้ว
อ๋อฮะ
ค่ะ48ตอนนั้นปลายปี48ไปทาง
ครับ ประมาณ 6 ปีมาแล้วนะฮะ
ไม่ ค่ะ 5 ปีค่ะ
ห้าปี อ่า 5 ปี
แล้วก็หมอเขาก็เลยนัด ตัดผ่าตัดมา
อืม
ผ่าหมดผ่าเอาออกหมด แต่ว่ามันไม่หมดทีเดียวหรอก มันก็ยังมีเศษอะไรเหลืออยู่บ้างเพราะหมอก็บอกเอาออกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ ให้เคมีมาทั้ง ให้เคมีมา3 ปี
อ๋อผ่านคีโมมาแล้ว3 ปีอ่าฮะ
ค่ะค่ะให้คีโม3 ปี ความที่ไม่เอาใจใส่อะนะเต้านมข้างซ้ายเนี่ย มันแข็งอยู่แล้วก็หัวนมก็เข้าไป แต่ว่าบุ๋มเข้าไปอ่ะนะมันไม่
อืม ครับ
เหมือนข้างขวามันผิดปกติก็เที่ยวถามคนนั้นคนนี้เขาบอกว่าของเขาไม่เป็นบอกอ้าวทำไมของเราเป็นเราก็นึกในใจช่างมันเถอะมันไม่เห็นเป็นอะไรก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรใช่ไหม
มันผิดปกติอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นมะเร็งนี่มันจะมีน้ำอะไรไหลออกมาไม่เห็นมีอะไรสักอย่างหนึ่งมีแต่แข็งอย่างเดียวแล้วมันเข้าไป
อืม อืม
ก็ไม่ใส่ใจจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนเนี่ย บอกกัลยาณีเนี่ยแหละ
ครับครับ
เขาก็บอกว่าของเขาหายนะลองเอานี่มากินไหมบอกเหรอ ก็ชวนกันมาซื้อไป
อืม เดี๋ยวผมสรุปนิดนึงว่าจากการผ่าตัดนะครับเอามะเร็งที่รังไข่ออกไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็มีอาการเต้านม
ค่ะ
ที่แข็ง
มันแข็งมาตั้งนานแล้วอ่ะพอ
แล้วตับอะฮะ
ที่ตับก็ไม่ทราบจนกระทั่งถามหมอหมอตอนให้เคมีเสร็จเนี่ยหมอก็บอกเหลือเซนหนึ่ง
อืม
แล้ว
ก็ให้เคมีไปก็เหลือแค่เซนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คือได้เริ่มมารับประทานบิม
ค่ะ บึมค่ะ
นะฮะ
แล้วไปให้หมอหมอเขาแกมอีกครั้งหนึ่งก็บอกไม่มีแล้วนี่เขาบอกไม่เห็นมีที่ตับถามหมอดู
ที่ตับหายไป
ค่ะ แล้วที่นมก็นิ่ม
แล้วที่
มันก็นิ่มขึ้นมันหายมันจากแข็งมันก็หายแบบมันนิ่มหมด
อ่าฮะ ผมว่าแข็งดีกว่านะฮะ เออ มันนิ่มมันไม่ดีนะ
มัน นี่มันก็ดีแล้วก็หัวนมก็เริ่มออกมาค่ะ
หัวนมเริ่มชี้แล้ว
ยัง
เออ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่
ออกคือเริ่มปกติ
ค่ะเริ่มดีขึ้นมาค่ะก็ออกมา
นะฮะ อือฮะ ครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะอย่างเอ๊ะงงเหมือนกัน
แต่ของก็ยังกังวลอยู่
ไม่